ครับ สวัสดี ชาวสาระไม่มีที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้จะมาพูดพูดถึงเรื่องเอ่อแบตเตอรี่นะครับ คือ ผมก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับนะ เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ นะ ท่านที่ มีปัญหาไฟไม่พอนะครับ ไฟไม่พอนะ ก็ ให้ใช้แบตลิเธียมนะครับ วันนี้เราจะมาวัด กันเห็นให้เห็นจะๆเลยนะครับ ว่า เวลาชาร์จแบตน้ำกับชาร์จแบตลิเธียมเนี่ย อันไหน มันกินกระแสเยอะกว่า นะครับ กินกระแสเยอะกว่าหมายความว่า ในเมื่อมันกินเยอะกว่า มันก็มันก็ต้องปล่อยได้เยอะกว่านะครับ นะคิดแค่นี้ก็พอครับนะ มาเรามา ดูกันนะครับ ตอนนี้ เอ่อ กระแสชาร์จอยู่ที่ห้าสิบแอมป์นะครับ ประมาณห้าสิบแอมป์นะ ทีนี้เราเราจะรู้รู้ได้ไงว่าชาร์จแบตน้ำกี่แอมป์นะครับ เราก็ต้องมาคีบตรงนี้นะ ตรงนี้คือสาย แบตลิเธียมนะครับ เข้าไปเครื่องเสียงเลยนะครับ ต่อกับเครื่องเสียงอยู่นะครับ นี่ สี่สิบเก้าแอมป์ครับ เมื่อกี้ห้าสิบแอมป์นะ แอมป์มันลดลงเรื่อยๆครับ นะแล้วเราก็มาคีบตรงนี้ครับ เนี่ย มันได้อยู่ที่สามสิบ เจ็ดแอมป์นะครับ สามสิบเจ็ดลบสี่สิบเก้าเอาสี่สิบเก้าตั้งลบสามสิบเจ็ด ก็เหลืออยู่สิบสองแอมป์นะครับ นะ ชาร์จแบตน้ำที่สิบสองแอมป์ครับ ที่แรงดัน สิบสามจุดเก้า นะครับ เนี่ย นะครับ ตรงนี้กระแสวิ่งเยอะกว่านะครับ เห็นเห็นเลยนะครับ ก็แสดงว่าแบตลิเธียมแรงกว่านะครับ ทีนี้ มาดูแรงดันที่ แบตลิเธียมกันบ้างครับ แบตลิเธียมตอนนี้อยู่ที่แรงดัน สามสิบ เอ้ย สิบสามจุดสอง โวลต์นะครับ ก็ กำลังจะเต็มนะครับ เต็มสิบสี่นะครับ นะ ส่วนตัวนี้ไฟแบตนะครับ ไฟแบตก็อยู่ที่เนี่ย ตัวนี้นะครับ สิบสามจุดหก นะครับ เห็นไหมครับว่ามันต่างนะครับ คือมันไกลกันด้วยแหละนะครับ ถ้าไม่ไกลก็ไม่เห็นความต่างนะครับ เนี่ย วัดให้ดูอีกครั้งนะครับ สามสิบสี่จุดเก้า นะ เนี่ยนะครับ สามสิบสี่ แอมป์นะครับ ทีนี้มาวัดตรงนี้ ก็จะขึ้นเป็น สี่สิบห้า นะครับ เอา สี่สิบห้า ตั้งลบด้วย สามสิบสี่ ก็จะเหลือ สิบเอ็ด แอมป์นะครับ ชาร์จตรงนี้แค่ สิบเอ็ด แอมป์นะครับ ไปชาร์จตรงนู้น สามสิบ กว่าแอมป์นะครับ ก็นะ ท่านก็เห็นชัดแล้วนะครับว่าแบตน้ำเนี่ย มันมีไว้สำหรับสตาร์ทรถอย่างเดียวนะครับ พวกใช้งานเครื่องเสียงนะครับ แนะนำเป็นแบตลิเธียมนะครับ ไฟจะนิ่งกว่านะครับ ที่สำคัญทนกว่าด้วยครับนะ ครับ ก็สาระไม่มีก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับนะ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ